สวัสดีครับ กะ อยู่กับไร่แตงไทยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาเว้าเรื่อง ม้างตอนะครับให้มันงานได้ไวเนาะครับ คือ อันนี้ผม เดินรถแนวนี้นะครับ หลายคนก็สิซิดซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะครับซิดออกสองฝั่งนะครับ อันนี้ผมซิดฝั่งเดียวนะครับ เป็นหยังผมก็ซิดฝั่งเดียวครับ คืออันนี้ผมเดินหน้าสองแถวนะครับ อันนี้เห็นว่าครับยูคาสองแถวเนาะ สามแถวนะครับ อันนี้คือเขาซิดเวียงซิดเวียงครับทางวุ่นนี่มันจะบ่ได้สวิงนะครับ อีกสองแถวน่ะคือเขาเกาเขามาหาเจ้าของเลยครับ คือกองตุ่มกองนี่นะครับ มันสิง่ายได้งานได้ไวกว่ากันนะครับบัดนี้ ถ้าเกิดเขาเดินหก หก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 นะครับ เดินออกสมมุติว่าสิทธิ์สองฝั่งนะครับ มันได้สวิงหลายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ไอ้ย่างไปเบิ่งบอก มันเป็นเทคนิคน้อยๆนะครับ อันนี้ผม แถวสองคล้องนี่ผมดึงเขากองดึงเขากองเลยนะครับบ่ได้สวิงนะครับ คือ save รถได้อีก save เวลาได้อีกนะครับ อันนี้ก็เดินหกนะครับ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับ แต่ว่า มัน แล้วแต่ แต่ละจังหวะแล้วแต่ตอเนาะครับ นี่นะครับ ขันเฮาสิทธิ์สองฝั่งนะครับ อันนี้ก็สิทธิ์สองอันนี้ผมก็สิทธิ์สองฝั่งนะครับ คือรถมันสิได้สิทธิ์ซ้ายสิทธิ์ขวาสิทธิ์ซ้ายสิทธิ์ขวาสิทธิ์ซ้ายสิทธิ์ขวา หก หกสมมุติว่าเดินหกแถว เขาเดินกลางรถนะครับ รถนี่สิได้ ดึงสวิงสุกตอนะครับ คือสิได้สวิงเอาตอออก ตักขึ้นปุ๊บสวิงไปเอาตอแล้วก็ว่างตอ มันเสียเวลานะครับ คือขันเฮ็ดสูตรผมนะครับ คือสวิงเก่าเข้ามาหาเจ้าของนี่สองแถวนี่คือเขาได้บ่ได้สวิงรถนะครับ ก็คือเขาบ่ได้สวิงซิดออกนะครับเขาเดินเทียมข้างรถกะเกาเขาหาจะโตเจ้าของ ต้อมกองไว้ต้อมกองไว้นะครับ ก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คืออันนี้นี่ซิดออกซ้ายขวาซ้ายขวา สมมุติเขาเดลงไปแม่นบ่ครับขันอยู่เกาะต่ออยู่ข้างเขาเดลงไปปุ๊บเขาสวิงไปปุ๊บเดลงไป เกาออกเกาขึ้นปุ๊บเขาก็ต้องสวิงซิดออก มันเป็นหนึ่งงานแล้วเนาะครับ หนึ่งงานบัดนี้ลังตัวขันตอหลุดมือขันเขียวบ่ยาวนะครับขันเล็บบ่ยาวหรือเขียวบ่ยาวนี่ครับ มันก็สิหลุดแขวนะครับ ก็ต้องได้เคลียร์ครับ เป็นตอหนึ่งก็ได้เฮ็ดสวิงอยู่สองเทียถึงสามเทียนะครับ ซึ่งมันก็สิเสียเวลาเนาะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สำหรับผู้ใดถนัดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มืออาชีพ เฒ่าแก่ผู้เล่นใหม่อยากหาประสบการณ์นะครับ อันนี้ผมมาเว้าเรื่อง แต่ปานนั้นงานผมก็บ่ออกอยู่ครับ แต่ขนาด อันนี้ผมซิดออกข้างซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ อันนี้ผมซิดซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ว่าส่วนมากนี่คลองนี่ก็ต้องได้ซิดซ้ายขวาซ้ายขวา มันก็แล้วแต่จังหวะคลองเฮานะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง อันนี้ผมเดินหกร่องหมดนะครับ ซิดซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ อันนี้เห็นแนวผมบ่ครับ เบิ่งแนวไว้ นี่เพิ่นก็สิปลูกอ้อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้าปลูกอ้อย นี่ครับ นี่เห็นบ่ อันนี้คือผมเกาเข้าหารถเลยนะครับ เบิ่งไว้ครับ เกาหารถต้อมกอง เกาเทื่อเดียว เกาเทื่อเดียว สองต่อ สองข้อง กองสองข้อง สองข้อง อีกสี่ข้อง โยนมาหารถ มาหากองนะครับ มันก็แล้วแต่จังหวะเดินรถนะครับ เพราะว่าผมก็บ่ตายตัวเนาะ อันนี้ก็ซิดออกข้างนี่ครับ หมู่นี่ ซิดหก เดินหก ซิดออก บัดนี้ถ้าเกิดตอเฮาตักมาปุ๊บ ตอหลุดมือ เฮาก็ต้องได้วางไปเก็บตออีกนะครับ ไปเคลียร์ตอ เข้ามาแถวนะครับ นะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาปุ๊บ สวิงไปปุ๊บ เฮาเกาเข้าโตเจ้าของ เกาเข้าโตเจ้าของนะครับ แต่ว่าเฮาต้องเพียยามเฮาสวิงรถ ดากมันสิไปตำกองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งผมเดินรถไป อันนี้ก็สิเหลือประมาณจักไร่หนึ่งเนี่ยแหละครับ แล้วอยู่ดอกกันเฮ็ด มื้อวานน้ำมันเปลืองแน่ อากาศร้อนครับ ผมเปิดแอร์เด้มื้อวานเนี่ย ลูกน้องก็บ่มา นี่ก็เฮ็ดไปครับ พอได้ใช้ ขาดๆ เขินๆ ไปครับ เป็นอาชีพเนาะครับ จักสิว่าจั่งใดเนาะ นี่ครับ อันนี้ผมก็เกาเข้าเจ้าของ เห็นบ่ครับ จักสิถืกหรือสิผิดเด้นี่ครับ ลำอย่างเดียวครับ อันนี้สองแถวมานี่ นี่เห็นบ่ครับ คือเกาเดมือปุ๊บ เกาเข้ากอง เกาเข้ากอง เกาเข้ากองเลยนะครับ สามแถวนี่ ซึ่งอีกสองแถวก็ได้สวิงมานะครับ ถ้าเกิดเฮาเดินรถไปจั่งซี้ มันก็สิได้สวิงหกอันก็ได้ออกหกอันนะครับ เกาว่างบ่ได้นะ ซึ่งว่าเจ้ารถผมมันห้วนแล้วครับ ผมบ่ทันได้เปลี่ยนครับ นี่เนาะ ทั้งข้างเพิ่นก็สิปลูกอ้อยนะครับ ดินซุ่มปลูกพอดี อ้อยพฤศจิกาครับ นี่ กะเพียเฮาสวิงจักหน่อยนะครับ เพียกองสวิงจักหน่อย อันสองสาม สองกอนี่ สองแถวนั่น เฮาก็เกาเข้ามาหารถ เดเกามา เดเกามานะครับ หมู่อีก หมู่สู่ฝั่งนี้เฮาก็สวิงไปใส่น้อยเดียว ถ้าเกิดเฮาเดินหก เดินร่องกลางย้อนออกซ้ายขวา เข้ากลางสิเนาะ ย้อนออกซ้ายขวา เดี๋ยวย้อนออกมาสุกกอง สุกตัวนะครับ ก็เลยว่า บ้า เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะ นี่ครับ สิประมาณนี้เนาะ เป็นจั่งใดครับ สูตรผม เกาเข้า เกาสองแถว สองสามแถว เกาสวิงน้อยเดียวนะครับ เบี่ยงออกซ้ายขวา ซ้ายขวาก็ได้ครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ถนัด ผู้มักเนาะ แต่ว่าผมว่ามันบ่ได้สวิงไปเอาอีกนะครับ เพราะว่าก็คือ เฮาเดมือไปเกาเข้าตัวเจ้าของ เกาเข้าตัวเจ้าของแล้วก็อย่าเกาเข้ามาคักหลายนะครับ เพราะว่ายามนั้นเดี๋ยวมันสิติดเจ้าของนะครับ ยามเจ้าของสวิงมาเอาอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ถนัดเนาะ อันนี้ เดี๋ยวสิมีหลายอาจารย์นะครับ เขามาบอกผมเนาะ เอาแล้วแต่ทุกคนมักนะครับ ผู้ใดถนัดท่าใดก็มักครับ เดี๋ยวก็สิบอกว่า เออ มึงก็รู้ดีแท้ ก็สิมีครับ ผมก็รู้เป็นบางเรื่องครับ บางเรื่องก็บ่รู้เนาะ บ่แม่นว่าสิฮู้หมดเนาะ หลายคนอาจสิขับเก่งกว่าผม อาจสิแบบประสบการณ์หลายกว่าผมนะครับ ก็คือแล้วแต่เขต แล้วแต่พื้นที่นะครับ อาจสิแบบประสบการณ์ อันนี้เฮามาเป็นแบบแนวทางสำหรับคนเล่นนะครับ อันใดบ่ดีก็บอกผมได้ครับ บอกผมได้ครับ ผมยอมรับหมดครับ บ่ต้องขิงผมนะครับ ก็มีหยังก็บอกผมได้ครับ เพราะว่ามันก็สิมีหลายคนเนาะ ผมก็สิเว้าความจริงแหน่จักหน่อย มันก็สิแบบ ซุมรับความจริงบ่ได้นะครับ มึงรู้เยอะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ โอ้ย ก็ น้องเฮ็ดจั่งซี้มันบ่ถูกเด้อ เฮ็ด ลองปรับสูตรใหม่เบิ่งน้อง เพราะว่านะครับ มันก็สิมีนะครับ หลายๆ อาจารย์ หลายๆ คอมเมนต์นะครับ แต่ว่าอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะ เดาอย่างเดียวครับ เอา ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ ฝากเป็นพี่เป็นน้องกันไปนะครับ เรื่องใดก็เว้าบ่ม่วน เฮ็ดบ่เป็นก็นั่นนะครับ ก็คือเฮาเว้าประสบการณ์สู่ฟังนะครับ เป็นแนวทางเป็นหยังนะครับ